สวัสดีครับ ผมคุณ nucastper เรามาอยู่กันใน Backpack Battle เป็น EP 153 แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นเล่นแบบ random เช่นเคยแล้วกัน เราจะได้ดาวมาเล่นด้วยแหละ Reaper เป็นช่องเก่า เฮ้ย แต่มันได้ช่องไอ้นี่มานะเว้ย หมายความว่ามันได้ช่องมาเพิ่มด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีดี Start Battle ป่ะ ไม่เลย ตังหมดพอดีด้วย อ่ะ ตังหมดพอดีครับ ได้อยู่มั้ง เรามี Stone Bash ทีไรเราชนะทุกทีนะครับ เพราะว่าเราจะได้เกาะ armor ขึ้นมาทีละสี่ทีละสี่ทุก3วิ มี heal กับเกาะรวมกันก็ดีเลยครับ แถมมีติดพิษด้วย เขาก็จะได้ penetrate อ่ะ โอ้ยแต่เขาติดพิษไปเยอะแล้วสู้เราไม่ได้อยู่แล้ว สี่ เปล่าวะ เออ ชนะดิ ชนะไปครับ เออ กระทะมา อย่างนี้ก็อาจจะมีปัญหานิดนึงเรื่อง stamina แต่ก็นิดเดียวไม่น่าเท่าไหร่ อันนี้แล้วกัน เรามีดาวอยู่นะครับ ดาวช่วยลด stamina ลง 5% ด้วย ก็ถามว่าช่วยได้ไหมก็นิดหน่อย นิดหน่อยดีกว่าไม่ช่วยอะไรเลยปะ ประมาณนั้น stamina เราก็ดูพอได้นะเนี่ย พอไปไหวอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ ชนะได้อยู่ ชนะอยู่ Stone Bash นี่มันก็ดีเว้ย โอเคอาวุธเพิ่มมาต้องการช่องเพิ่ม สองอย่างนี้แล้วกัน รวมได้ก็รวมไปครับ แล้วก็ตังหมดตูดเรียบร้อย เลยมี Stone Bash อยู่ โอ้โหอาวุธเขาแรงนะ shortbow 2อันครับ แล้วก็กูเบิร์ดถึกด้วย แต่เป็นกระเป๋าเก่านะครับ ไม่ใช่กระเป๋าฮิวเยอะนะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าคริ เขายังมีคีแค่10ไม่ค่อยเท่าไหร่สู้ได้ โอเค เรามีเกาะเรื่อยๆออกมาจาก Stone Bash กับตัว garlic นี่เกาะเพิ่มเรื่อยๆเลยปะ ดีอยู่ แถมได้ติดพิษเรื่อยๆด้วย ได้ นะละ ตายซะ โอเค น้ำยานี่ เฮ้ยได้หิน2เลยวะ อาวุธ2ไหม ผมชอบเล่นนะอาวุธ2อย่างเนี้ย เข้าดีอะ แล้วก็หนีไปเลยแล้วกันเออ หมูไม่ต้องละ มีดอาจจะเอาไว้แล้วกันหินอาจจะไม่ได้ใช้นะครับหินประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ยเราสู้ได้อยู่แล้วนะแบบนี้เราสู้ได้เขาก็จะแค่ว่ากล้วยฮิวเร็วขึ้น 20% แค่นั้นเองอาวุธเขาสู้ผมไม่ได้นะครับ อาวุธเราดีกว่าแรงกว่า แล้วก็ได้ติดพิษด้วย สวยพี่สวย จัดไป เฮ้ยเรื่อยๆอยู่ว่ะตอนนี้ของไอ shovel นี่แม่งดีจริงว่ะ มันคายของมาแบบสะใจมาก งั้นเรา shovel 2อันไปเลยแล้วกันแต่เราต้องเอาอันหนึ่งออกก่อนนะครับ ต้องวางให้มันดีๆก่อน ลองอันนี้ไหม Amulet of Energy ก็ได้ ตอนนี้ประมาณนี้ก่อนอาจจะแพ้ได้นะครับเพราะว่าอาวุธเราลดประสิทธิภาพไปเยอะมาก แถม stamina ก็กินเยอะใช้ได้อยู่50-50 อ่ะอุ้ยเขาไม่ได้วางของเข้าไปข้างในเยอะนะครับ ทำให้เขาฮิวน้อยกว่าปกติ แล้วเขามีอ๋อเขามีกระทะกับทัสโบเกอร์50-50 ว่ะ ว่าใครจะชนะแต่ผมติดพิษไง รอภาษีแล้วดีกว่า โอเคชนะได้ครับ ติดพิษไปแล้วด้วย7ไม่เหลือ สวย ได้ shovel 2อันเลยนะ ผมพยายามจะวางให้มันได้วางอีกอันหนึ่งอะ ทำได้ไหมอยากวางนี้อันหนึ่งอะเหมือนไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ shovel 2อันกล้วย2อันสวยอยู่นะ อาจจะเป็นตัว ตาบอด รองเท้าถูกเอามา ช่อง เอาช่องมาช่องนี่ น่าจะต้องให้กับกล้วยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ใบไปหนึ่ง เฮ้ยผมว่ารองเท้าเจ๋งกว่า แล้วก็ใบ ถุงมือเหรอ จำเป็นขนาดนั้นไหมครับ บอกออฟลิช ยังไม่รู้จะเล่นสายอะไรเลยตอนนี้ มี shovel 2อันนะมันได้ของฟรีเยอะขายของสบายครับ อาจจะเล่นสายตาบอดไปเลยก็ได้นะครับสายผิดปกติ ที่เล่นเป็นตัว Curse Dagger ก็ทำได้แต่ damage โคตรน้อยเลยแบบนั้นอะ เราก็จะได้แค่ว่าได้ตาบอดเขาแล้วก็ได้ของฟรีผมว่าสู้ไม่ได้ว่ะอย่าเลยไม่งั้นเราก็ต้องเล่นเป็นตัวDark Saber เราก็ไม่ได้ว่าจะติดตัว defect เขา debuff เขาเยอะแยะโอ้โหสู้ไม่ได้ว่ะ สู้ไม่ได้ว่ะโอ้ฮิวเยอะเกินแถมล้างพิษผมออกไปหมดเลยอะ โอ้โห <laughs> ของเยอะดีว่ะ หมวกก็ได้นะเอ้ยอย่าพึ่งเลย ความเร็ว มีอะไรที่จะช่วยเราได้อีก เนี่ยเหรอทอนวิปเหรอ ทอนวิปจะไปเล่นสายไหน หม้อปรุง Cursed Dagger มีดพิษโอเคมีดพิษโอเคเลยครับ อ่ะลองดูก่อนแล้วกัน เอ mana orb นี่ มันจะได้เป็น mana thirst ซึ่งเราไม่ได้ใช้ ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวดูก่อนตาหน้าต้องเลือกคลาสละโอ้โหก่อโคตรหนา103พวกสองอันเริ่มไม่ค่อย work แล้วเว้ยโอ้โหเกาะตีเกาะเขาไม่เข้าเลยอ่ะแล้วมันไปเอายา Divine Potion มาอีกคนอะไรพกยา Divine Potion กูไม่เคยเจอโอ้โห คือเจอ Divine Potion ขวดเดียวคือจบเลยเจออีกขวดหนึ่งตรงนี้ก็ ไม่ต้องเล่นแล้วแหละเล่นสายนี้แล้วเจอแบบนี้ แต่เรามาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องเล่นครับ เรามาไกลแล้วตอนนี้ เนี่ย Darksaber คงต้องเล่น Darksaber เอาไปเลยครับอันหนึ่ง ดาว อ่ะประมาณนี้แล้วกัน กูเบิร์ดไม่ต้องหรอก ทีนี้เรารอตัว เราต้องมีน้ำใช่ป่ะเราก็ต้องเล่น Darksaber อาจจะขาย Stone Badge ออกหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูก่อนเนี่ยเราก็เพิ่มมีเราเริ่มจะมีตัว debuff เยอะละเราเริ่มมี debuff เยอะละ พอใช้ได้อยู่ พอใช้ได้อยู่ นี้ก็สู้ได้ครับ เดี๋ยวนะพอมันเป็น Dark ตัวนี้ใช้อันนี้ก่อนนะเราต้องใช้ครับ แต่พอเป็น Dark ปุ๊บมันจะใช้เรื่อง Dark อยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่ ใช้เรื่องน้ำ เราก็ต้องหาน้ำมาเล่น รวมมาก่อนแล้วกัน ได้เปรียบก็เอาก่อนอะไรที่ได้เปรียบเล่นก่อน บัตรเหรอ ไม่เอาเราต้องการน้ำตอนนี้ เร็วเร็วก็ดีผมจะได้มาเล่นตรงโอ้โหไฮเลยเหรอ นี่แล้วกัน ไม่นี่ดีละ จริงๆให้มีดตัวนี้เร็วดีกว่า หรือว่าอย่างนี้จำกว่า ไม่ต้อง ประมาณนี้แล้วกันอะ ยังไงมีกล้วย2อยู่ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่อง stamina ครับ แต่เรื่อง damage เราไม่ได้แรงมากนะเราจะเป็นอาศัยติด debuff แล้วก็อาศัยตัว lightsaber มันพอใช้ได้อยู่ครับความแรงมันนะ เนี่ย93มันก็พอได้แต่อันอื่นอะโคตรง่อยอะ58 58แล้วก็อาศัยติด debuff ซึ่งเขาล้างพิษผมไปแล้ว โอ้ต้องวัดว่ะตรงนี้ต้องวัดว่ะว่าใครชนะ แพ้ก่อนแน่เลย เฮ้ยชนะก่อนนิดนึงโอ้โห แต่ละตา ต้น skin เหรอ ต้น skin วางบนนี้ก็ดีนะ เล่นได้นะ เอ้ยไม่ได้นี่ว่าเราต้องไปเกาะด้วย อันนี้ได้ vampire potion ใช่ปะ ไม่เอาไม่ได้แวมไพร์ ดาบแวมไพร์ ดาบแวมไพร์ตีเร็วกว่าด้วย stamina ก็ไม่มีปัญหา แต่ damage ต้องเอาแล้วแหละ เล่นดาบแวมไพร์ดีกว่า ประมาณนี้อุ้ย ตีเร็ว อาวุธอีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวนะ1 2ดาววางแทนแต่ต้นแบบไม่เอาละเอามังกรดีกว่าครับมันจะได้เป็นอาวุธอีกชิ้นหนึ่งอะผมต้องการอาวุธอีกชิ้นหนึ่งตรงนี้ ทีนี้เราก็จะต้องการตัว Corrupt Crystal มาทำเป็น Darksaber ให้เร็วที่สุดไม่งั้นเราอาจจะแพ้ได้เนี่ยเจอบัตรทอแล้วมันก็จะสู้ยากครับเพราะว่า damage เขามันแรง เอาแค่5วิแรกก็ damage เขาก็เนี่ย20แล้วอะ เราตามไม่ทันแล้วไงแต่เราต้องรีบชนะตอนนี้เลยถ้าอยากจะชนะ แล้วชนะได้ด้วยใช่ไหม สวย เฮ้ยเขาติดตาบอดเยอะอยู่นะ15เลยนะครับ โอกาสตีโดนแค่ 35% เอง เฮ้ยดีอยู่ พอจะไหวอยู่ โอเคเราก็เร่งความเร็วให้มีดเดี๋ยวนะ แล้วเราเร่งความเร็วให้มีดตัวนี้จะดีที่สุด มีดตัวนี้สำคัญครับ เป็นไม้ตายเราเลยก็ว่าได้ ไอ้ขวดอีกขวดหนึ่งนี่จำเป็นแค่ไหนวะ ลองดูนะผมก็ว่าต้องใช้นะ มีแต่ความเร็วว่ะ ตะเกียงเหรอตะเกียงเพิ่มมีสิทธิ์เพิ่มน้ำได้ เราต้องการน้ำถ้าเกิดได้ lightsaber เอ้ย Darksaber มาใช่ป่ะ กระเป๋าเร็วมาก่อนแล้วกัน อ่ะประมาณนี้ ไม่เอายังไม่เอายังไม่เอาของครับ เดี๋ยวเราจะมีมังกรอีกตัวหนึ่งเป็นอาวุธนะครับก็ยิ่งทำให้เรามีการโจมตีที่ดีขึ้นมากขึ้น โอเคเรื่องติด debuff ก็ปั๊มช้าหน่อยว่ะกว่าจะติดเยอะนี่ล่อไป10 วิเลยนะเราจะช้าครับ เฮ้ยแต่ damage เราดีอยู่นะ lightsaber เฮ้ยใช้ได้เลยว่ะ damage lightsaber เราอะ ได้อยู่ แล้วก็ damage ตัว Hungry Blade ไม่มีเลย <laughs> จบ จบปิ้ง ต้องเล่นอย่างนี้ อันนี้เพิ่มน้ำ ตัวเวลา อะไรที่ มากที่สุดที่ใช้ จะเป็นมังกรครับ ใช้ cooldown มากที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาตัว time มาไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่ heart มา อันนี้เป็น regen เราจะเพิ่มให้ตัว Hungry Blade เราได้เล่นเฮ้ยผมว่าดีว่ะ เอาดีว่ะ นี่ก็อาจจะไม่เล่นแล้วไม่รู้จะเล่นมาทำไม โอเคประมาณนี้ ตัว lightsaber ก็ใช้ regen นะครับแล้วก็ตัว Hungry Blade ก็ใช้ regen เหมือนกันเพราะฉะนั้น Heart Container ก็คือจำเป็น แต่ว่าการที่จะได้ Heart Container มาถึงถ้าเราใช้ความสามารถมันคือต้องมี regen 7เนี่ยไม่มีโอกาสที่จะได้เลยครับเพราะว่ามันกินไปหมด โหแพ้ว่ะไอ้นี่มันเพิ่ม maximum health รัวๆเลยอ่ะเฮ้ยยังไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ดี ดีดีเข้าไปอีกดีเข้าไปอีกโอ้โหสวยมาก อย่างนี้ต้องต่อแล้วครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ หรือเราจะเล่นเป็น lightsaber 2อันไปเลย ไม่ดีมั้งไม่ดีหรอก แล้วผมก็ไม่ได้ Corrupt Crystal สักทีนะหรือว่าเราจะเล่น lightsaber ไปเลยโดยที่ไม่เล่น Corrupt Crystal ดีครับ Corrupt ก็ไม่ได้ว่าจะเจ๋งอะไรมากนะ โอ้น้ำยาเฮ้ยน้ำยาน่าเล่นมากเลยนะ อย่างน้อยๆถ้าเกิดเราเล่นน้ำยาเนี่ย เอาดีกว่า เราก็จะได้เกาะเล่น ได้เกาะหนาๆ แต่เราต้องการ regen ใช่ป่ะเราเล่นอย่างนี้แล้วกันโอเคมีแต่ความเร็วเหรอ <laughs> มีแต่ความเร็ว ให้หัวใจเนาะ ให้หัวใจเดี๋ยวมังกรไม่ต้องมั้ง Godly กับ unique จะเร็วครับอันนี้ unique เอ้ยน่าสนใจอยู่ อันนี้ godly โอเคเอาเลยครับ แมวอุ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดผมขายไปสัก2ชิ้นแล้วเอามาเล่นเลย เล่นแมวเลยดีกว่าเราต้องวางให้มันได้อะ วางไงวะ 29 33 36เฮ้ยตรงนี้ได้ใช่แล้วตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็เอา หัวใจมาวางซะ มันก็จะได้ทันที เฮ้ยไม่ได้เหรอขาดอีกนิดนึง มาซบ ได้ยังเนี่ยพี่แมว <laughs> ยากละยากละวางยากละเดี๋ยวแป๊บนึงนะ1 2 3 28 36ต้องวางอย่างนี้แหละ36ตอนนี้จะไม่ได้เหรอตอนนี้ต้องทำให้ได้อะ ถ้าไม่ได้ผมจะรู้สึก ไม่ได้ว่ะมันจะเสียเปรียบเกินไปครับ ก็ เอามาวางอย่างนี้ได้แต่ต้องหาอะไรมาวางให้แมวได้35เองเหรอ เนี่ยได้ละ โอเคแบบนี้แล้วกันครับ ทีนี้เนี่ยตัว Lightsaber เราจะตีเร็วขึ้น 20% แล้วก็ตัว Curse Dagger ก็จะตีเร็วอีก 20% นะครับผมว่ามีประโยชน์มากๆเลย ผมกำลังคิดอยู่ว่าไอ้ตรงความเร็วตรงนี้เดี๋ยวเอามาให้มังกรดีกว่า หรือให้หัวใจให้หัวใจจะดีกว่าคุ้มกว่าเยอะ เพราะมีเกาะนะครับ โอเคเราตีแค่ 1.33 วิกับแค่ 1.17 วิครับ โอ้แต่เราไม่น่าไหววะไม่ไหววะ เฮ้ยแต่เขาตี 30% ทีเดียวผมตายผมไม่ไหววะ 30% น้อยไปอ่ะ 55% ผมมันเด้งกลับมาไม่ได้วะ จริงๆมงกุฎก็ดีนะแต่เรามีน้ำโคตรน้อย เราแทบไม่มีน้ำเล่นเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆเล่นไปครับ โอ้มีดอีกถ้าเกิดเอา Hungry Blade มาอีกหนึ่งเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอา พอก่อน เราต้องหา regen ใช่แล้วเราต้องหา regen มาเล่นเพื่อที่จะให้ตัว Heart Container ได้เล่นครับ ซึ่งกูจะหาจากไหนวะเนี่ย เนี่ยเรื่องความเร็วก็ได้วะ มีได้ปะ36ไม่ได้อีก ผมอยากให้ดาวผมเร็วๆอ่ะ ไม่ได้ ต้องวางไงไปก่อน อันนี้เพิ่ม damage ได้ ก็ไม่แย่นะ oil lamp เพิ่ม damage ได้ครับ weapon damage เพิ่ม damage เท่ากับ แล้วเราก็จะเพิ่มให้กับตัว Hungry Blade เราก็จะมีประโยชน์อยู่แต่ผมจะวางไงดีวะเนี่ย เอาแล้วกัน <laughs> ต้องทำนะครับ เราเอาความเร็วไปให้มังกรดูดีกว่าเยอะ อ้าวตรงนี้ก็ต้องเถิบมา ที่เหลือก็วางเข้าไปครับยัดเข้าไป ตาบอดตาบอดหมดละแค่นี้ เพราะว่า damage ที่ไม่ขึ้นเลยคือ Hungry Blade เพราะฉะนั้นเราต้องเติมด้วย Oil Lamp ให้ damage มันได้ขึ้นหน่อยก็ยังดีอะจาก37เนี่ย ได้ขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่นะเป็น49เห็นปะ ก็ไม่แย่นะครับเนี่ยเป็น61แล้ว ผมว่าดีอยู่นะ โอ้โหแม่งแรงจัดเลยว่าโอ้โห แป๊บเดียวนอนเลยครับ งั้นเราก็ต้องเล่น regen ไม่เอาละผมเอาเป็น งี้ดีกว่า เกาะน่าจะสำคัญกว่า ดาว แมวอีกตัว แมวอีกตัวจริงๆว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมันก็ดีเลยครับแต่ผมจะวางไงให้มันได้40วะแบบเนี้ย โหยากแล้วว่าวางให้ได้40มันไม่ง่ายแล้ว อย่าเลยเปลืองตังค์ด้วยไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โหหัวใจอีกอันหนึ่งนี่ดีมาก งั้นต้องเอาเลยเว้ยต้องเล่นละ จัดไปเอ้ยอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตัวนี้ผมจะเป็นน้ำดีไหมวะจะได้ไม่จะไปแย่ง regen นะเขา แต่ ถ้าเกิดเรามีน้ำเยอะได้อะไรไม่ได้อะไรด้วยครับไม่เอา มีน้ำไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะเราไม่ได้เล่นตัว Dark Saber ด้วยซ้ำครับ มาถึงเราจะได้ใบ2เล่นไปแป๊บหนึ่งก็จะได้ใบเยอะหน่อย โอ้โหแต่เดี๋ยวเขาจะมี Dragon Scale Armor ขึ้นมา60โอ้โหขึ้นโคตรเยอะเลยอ่ะเฮ้ยแต่เขาติดบายผมไปหนักอยู่นะครับ Accuracy เหลือ 10% Accuracy เหลือ 10% อย่างนี้สู้ได้เออ35 40แล้วไม่เอาชนะก่อนเอ้ยสวย ชนะก่อนเว้ย เกือบนอนเกือบนอน เออ เดี๋ยวกัน อย่างนี้เลื่อนขึ้นไปดีกว่า ผมจะวางแบบนี้ โอ้มันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ อันนี้ออกไป รองเท้า อันนี้เพิ่ม luck ได้ก็ไม่ได้ใช้นะ ถ้าเกิดเราอยากชนะเนี่ยผมจะเปลี่ยนจากตัวฮังกี้เบดไปเป็นตัวแฟนลาเปียดีกว่าใช่ดีกว่าครับดีกว่า เราได้เรื่อง stamina ที่น้อยลง แล้วก็ได้ความแรงที่มากขึ้น ด้วยอันนี้แรงกว่าฮังกี้เยอะมาก แต่เราต้องวางให้มันได้นะครับ อย่างนี้ได้ละอย่างนี้แหละที่ต้องการ นี่ผมอยากจะให้มันติดเกิดเยอะๆโอ้แต่ตรงนี้ต้องวางให้ดีว่ะ วางไม่ได้อีกเหรอครู แต่จริงๆแล้วของผมก็ไม่ได้ มันก็เต็มอยู่นะวางไปก็ไม่ได้อะไรนะครับตรงนี้ เฮ้ย ขายไปเลยโอ้ไม่ได้ไม่เป็นไรขายเจมได้อีก อันนี้สำคัญครับ Healing Herb โอเคสวยอยู่ โอเคครบแล้วก็ได้เร่งความเร็วด้วย โอเคดีอยู่ได้เร่งความเร็ว แต่ไม่มีทางถึง7ว่ะถ้าเกิดถึง7เราจะได้เปรียบกว่านี้เยอะเลยครับ ตัวเลือดเราจะขึ้นอีก9เป็น92อันอะ โอ้มีติดแพ้สูงว่ะถึงเขาจะตาบอดเอ้ยแต่เขาก็เหลือ10เองนะเว้ยเขาตีไม่โดนเราเว้ย เขาตีไม่โดนเขาตีกลับมาโดนแล้วยาเหลือ10เหลือ10แล้วเหลือ10แล้ว ชนะเว้ยสายตาบอดที่แท้ทรู สวยอู้นี่เขาโหดอยู่นะแต่เจอผมใบ้ไปไง เหลือ 10% ไปไงล่ะ มันก็จะติดอยู่ประมาณนี้ค่าบลาย17นะครับ ถ้าเขาไม่มีค่าลักเลยเขาก็สู้เราไม่ได้นะ ดีอยู่ ผมโดนโคไป42ตอนนี้ต้องตามล่าหา regen เยอะๆไม่ได้ใช้ครับ กระต่ายอะกระต่ายได้ regen อยู่ หนีแล้วกันเนาะ กล้วยไม่จำเป็นแล้ว แมวยกมือเหมือนเดิมแล้วเรามีสิทธิ์ได้ regen ครับมีสิทธิ์แล้วเราก็มีตัว regen ก็หมายถึงว่าเรามีสิทธิ์จะได้ตัว regen ตัวเนี้ยหัวใจแล้วส่วนเรื่อง regen ของ stamina ก็เราก็จะได้ด้วย ก็ดีเลยแบบนั้น แต่เรามาถึงเรา โอ้ Stone Skin Potion เราไม่ได้ใช้เนี่ยเราต้องมาใช้ขวด2ตรงนี้ ซึ่งมันก็โอเคอยู่นะผมก็ไม่ได้แก้ขนาดนั้น เนี่ยก็เพิ่มเกาะขึ้นมาโอ้เพิ่มแป๊บเดียวเองเหรอ อู้แล้วเจอของ mana ใบไม่มีประโยชน์เลย โอ้โหเจอของ mana มัน accuracy 100% เต็มนะครับเราสายใบเราจะแพ้ตรงนี้เต็มๆเหลือ2หัวใจกับอีก1ครั้งเพราะฉะนั้นตานี้ตาสุดท้าย เราต้องมาทำให้มันเต็มตำนาน แล้วกูจะเล่นอะไรให้มันเป็นตำนานดีวะเนี่ย นกอ่ะ จริงๆนกก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ เล่นได้นะ ดีกว่าไม่เล่นอะไรเลย เพราะว่าไม่รู้รีไปจะได้อะไรไง เอาดีกว่าวะ เราก็จะเล่นอย่างนี้ อ่ะสุดท้ายแหละ อ่ะ น่าจะไม่มีอะไรเล่นแล้วมั้ง โอ้โห ขวดอีกขวดหนึ่งก็ไม่ได้แย่นะ แต่ขวดไม่ได้เพิ่มรีเจนนะครับผมไม่ได้เป็นขวดใหญ่ ไม่มีอะไรแล้วอะ ไม่มีแล้ว ใบอ่ะสุดท้ายโอเคอย่างน้อยๆก็มีใบมาช่วยเว้ย <laughs> ก่อนจบใบอีกหนึ่งก็ได้เรื่อง ใบเพิ่มมาเป็น4นะครับ ตั้งต้นนะเนี่ยแต่พอเต็มแม็กก็จะเป็น16 17โอ้จะเจอกับไอ้พวกที่ไม่สนใบโอ้โห อาวุธมันไม่สนใบเราเลยอะ เราอุตส่าห์ใบเยอะ โอ้โห เซ็ง โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกัน EP หน้านะครับไปแล้วครับ